สวัสดีครับ ที่นี่สวนจตุจักร การเรียนมวยไทยเนี่ยฮะถ้าคำว่ามวยไทยเมื่อไหร่ให้นึกถึงศอก อันนี้เป็นเรื่องของการใช้อาวุธที่คนไทยเราถนัดที่สุดแต่ต่างชาติไม่ถนัดและกลัวมากเพราะฉะนั้นจึงพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ให้เราใช้ศอกแต่เราฝึกเอาไว้นะครับเพราะอันนี้เป็นการ ใช้ป้องกันตัวสูงสุดที่คนไทยเราต้องใช้และต้องใช้ให้คล่องด้วย วันนี้เราจะเรียนถึงเรื่องการใช้ศอกต่อเนื่องคือการใช้ศอกกระทุ้งนะครับพร้อมทั้งศอกกลับ เราเรียนมาแล้วศอกกระทุ้งก็เรียนแล้วศอกกลับก็เรียนแล้วนะครับ การใช้ศอกกระทุ้งตามปกติเนี่ยเราจะหมุนตัวไป108ไป90องศานะครับไป90องศาแล้วใส่ มาแล้วใส่แต่คราวนี้เกินนะครับอาจจะเป็น100ถึง120องศา ให้นึกถึงการหมุนตัวก่อนนะครับใช้ส้นเท้าถ้าเราจดมวยเหลี่ยมซ้ายก็คือการจดเอาซ้าย จดมวยเหลี่ยมขวาเอาซ้ายออกอย่างนี้นะครับ เราจะหมุนตัว เอาขวาหมุนเนี่ยส้นเท้าขวาหมุน แล้วก้าวซ้าย ให้เกินตัวเองไปนะครับ ใช้ศอกขึ้นมา ดูนะครับหมุนขวาก่อน แล้วเมื่อหมุนเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ ให้ใช้ศอกกระทุ้งเสร็จหมุนไปปั๊บ กระทุ้ง กลับ ใช้ศอกกลับ เอาใหม่นะครับ หมุน ไปอย่างนี้ใช้ศอกกระทุ้ง กลับ การใช้ ศอกกระทุ้ง และ ศอกกลับ ดูช้าๆนะครับการใช้ศอกกระทุ้ง หายใจ ถ่ายน้ำหนักก้าวเข้ามา การใช้ศอกกลับเหมือนกันเอาสองศอกมารวมกันนะครับ ดูนะครับสองศอกมารวมกัน อย่างนี้ก็ได้นะครับลักษณะนี้ก้าวเข้ามาครับ หรือศอก ตั้งนะครับศอกกระทุ้งกลับก็ได้เพราะฉะนั้นการใช้ศอกกลับและศอกกระทุ้งมันจะไปรอบตัว นะฮะแต่อย่าลืมการถ่ายน้ำหนัก การหายใจถ่ายน้ำหนักเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งอย่าลืมนะครับ